สวัสดีทุกท่านนะครับนะวันนี้เฮียกล้าพาเช็คมาพบเจอกับทุกท่านแล้วนะครับนะก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้เดี๋ยวเรามาชมพระนะครับหลากหลายเลยนะฮะมาชมกันว่ามีพระอะไรมาให้ชมกันบ้างนะครับและก็ราคาเท่าไหร่กันนะฮะแต่ก่อนอื่นจะมาชมพระกันนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียกล้าพาเช็คกันด้วยกันละกันนะครับนะแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับคุณเต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก้าสวัสดีครับ
นะอีกหนึ่งดาว TikTok นะครับนะคุณเต้ยนะมาวันนี้ขออนุญาตครับคุณเต้ยมาเรามาขอชมพระเช็คราคากันหน้าตู้หน่อยกันละกันนะครับนะเผื่อลูกค้าท่านไหนถ้าสนใจนะทักหลังไมค์มาได้นะเดี๋ยวผมให้ติดต่อไปกันเลยซื้อขายกันได้เลยนะครับนะมารายการแรกครับนี่คือ
ครับผม เหรียญกรมหลวงปู่ทิมครับผม
เหรียญกรมหลวงปู่ทิมนะครับปี18ครับนะ
ปี 18 ครับผม เนื้อทองแดง
เนื้อทองแดงนะขอฟังราคาหน่อยครับ
องค์นี้เปิดไว้35,000ครับพร้อมทอง
35,000พร้อมทองนะครับนะ ท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับมาองค์ต่อไปครับ
ครับผม
ต่อไปเป็น
25 ศตวรรษเนื้อตะกั่วครับ
เป็นพระ25ศตวรรษเนื้อตะกั่วนะครับ
ครับผม
บล็อกอะไรครับคุณเต้ยอันนี้
องค์นี้เป็นบล็อกธรรมดาครับ
อ๋อเป็นบล็อกธรรมดานะ
ครับเป็นคัดสวยผิวสวย
อ๋อคัดสวยผิวสวยพร้อมเลี่ยมทอง
ครับผม
ฟังราคาครับ
7,000 บาทครับผม
7,000 บาทพร้อมเลี่ยมทองนะครับนะสนใจก็สอบถามได้นะฮะต่อไปครับนะองค์นี้
ครับ องค์นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณครับอาจารย์อิฐ
ทาเวศอาจารย์อิฐนะวัดจุฬามณี
รุ่นแรก
รุ่นแรกโอ้ยผิวมีลุงด้วยนะ
ใช่ครับ
ครับมีเลี่ยมทองด้วยขอฟังราคาครับ
ครับผม องค์นี้เปิดไว้18,000 บาทครับ
18,000 บาทพร้อมเลี่ยมทองนะครับนะโอเค
ครับผม
ต่อไปครับหลวงพ่อพระใสแน่นอน
องค์นี้พระใสรุ่นแรกครับ
รุ่นแรกด้วยโอ้โหสวยงาม
ปี 05หน้านาง
ปี 05หน้านางนะครับนะ
ครับผมอันนี้เลี่ยมทองสั่งตัดร้านพี่ออสเลี่ยมทอง
ทองดีนะผมจับดูรู้เลยนะ
ครับผม ครับผม
ครับฟังราคาครับคุณเต้ย
องค์นี้เปิดไว้27,000 บาทครับ
27,000รวมทอง
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคทองนี่ก็
ทองหมื่นกว่าแล้ว
ทองก็เป็นหมื่นแล้วนะโอเคครับ
ครับครับ
ต่อไปครับ เป็นนี่
องค์นี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วครับ
ปิดตาพ่อแก้วนะ
หลวงพ่อแก้วเกสาโลวัดละหารไร่
ครับผม ครับผม
เนื้อทองแดงผิวสวย
ผิวสวยนะอันนี้ที่เห็นเป็นผิวนี้รู้สึกเขาแช่น้ำมันใช่ไหมคุณเต้ย
ครับผม น้ำมันเสือครับน้ำมันเดิมๆครับผม
แช่น้ำมันเสือนะ ขอฟังราคาครับ
องค์นี้เปิดไว้22,000 บาทครับ
22,000นะครับรวมทองนะครับโอเค
ครับผม
ต่อมาครับนะ อีกหนึ่งเกจินี่ที่ในกรุงเทพนะรู้จักกันดีครับนะ
องค์เป็น อรหันต์กลางกรุง
ครับ
อันนี้เป็นท่านเจ้าคุณนอครับเหรียญสังคติ
ท่านเจ้าคุณนอนะครับ เหรียญสังคติ
ครับผมอันนี้ดำสวยเลย
ดำสวยเลยนะอ๋อมีผิวประหลอดด้วย
ครับผม ครับ
ขอฟังราคาครับ
องค์นี้เปิดไว้12,000 บาทครับ
12,000 บาทนะครับนะโอเค
ครับผม
ต่อไปครับนี่เป็นสมเด็จ
องค์นี้เป็นสมเด็จ100 ปีนะครับพิมพ์น่าจะเป็นไข่ปลาเรือนครับผม
100 ปี ครับผม
ครับผมองค์นี้สวยเดิมครับเปิดไว้22,000 บาทครับ
22,000 บาทพร้อมทองนะครับนะสมเด็จ100
ครับผมครับ
ปีนะครับ
ครับผม
โอเคต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะปู่ทวด
อันนี้หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำปี05ครับ
ครับผม
อันนี้ปั๊มหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำก็องค์นี้
โอ้เดิม เดิมเดิมเดิมเลยนะขึ้นหิ้ง
เดิมๆครับหิ้ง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  องค์นี้เปิดไว้58,000 บาทครับ
58,000 บาท
ครับผม
โอเค
ช่วงแรงๆเป็นแสน
ฮะตอนนี้ก็ราคาย่อมาให้ถามคุณเต้ยนิดนึงราคาพระทุกองค์นี้ก็พอต่อรองได้เนาะ
ครับผมใช่ครับ
โอเค ราคาพอต่อรองกันได้นะครับต่อมาครับ
องค์นี้
นี่ปู่ทวด
หลวงปู่ทวดหลังหนังสือครับหลังหนังสือทองทวงครับผมปี05
หลังตัวหนังสือนะครับ ปี05ครับ
ครับผมองค์นี้เปิดไว้30,000 บาทครับผม
30,000 บาทพร้อมทองนะครับ
ครับผม
โอเคต่อไปครับ
องค์นี้เป็นอาจารย์ฟันรุ่น9สภาพน่ารัก
รุ่น9งามเอกป่ะ
งามเอกครับงามเอกสภาพน่ารักครับผม
ใช่นะรุ่น 9 งามเอกนะครับนะสภาพก็
แบบนี้ภาพสวยๆก็หลายหมื่นสภาพนี้เอาไป18,000 บาทพอ
18,000 บาทนะพร้อมทองเลี่ยมอย่างนี้เลยนะ
ครับผม
โอ้ไม่แพงนะครับท่านไหนสายอาจารย์ฟันนี่สอบถามได้นะครับนะเอาต่อไปนี่
ครับ
นะคนกรุงเทพชื่นชอบอีกแล้วนี่ <laughs> แถวออฟฟิศเก่าผมเลยนะหลวงปู่ไปนะครับวัดกำแพง
ครับผมอันนี้เป็นจอบสอง
นี่ จอบสองครับนะจอบสองสภาพสวยด้วย
จอบสองจอบสอง สวยเดิมครับองค์นี้เปิดไว้
สวยเดิม
30,000 บาทครับ
30,000นะครับนะพร้อมทองเลยนะครับนะ
ครับผม
สวยครับนะองค์นี้สวยเลยผมบอกเลยสวยจริงๆ
จอบสอง
ครับต่อมาครับ
ครับผม
องค์สุดท้ายครับนั่นแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายด้วย
เป็นครับผม
<laughs> ครับ
เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับนครปฐม
หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายนะครับนะ
ครับผม เหรียญรุ่นสุดท้ายสวยเลยครับ
เหรียญรุ่นสุดท้ายราคาสวยด้วยนะครับสภาพใช้ได้นะ
ครับผมพร้อมทอง
ขอฟังราคาครับคุณเต้ย
เปิดไว้ 9,900 บาทครับ
9,900 รวมทองโอ้ไม่แพงเลยนะครับนะโอ้โห
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็หลายๆท่านก็คงได้รับรู้ราคาอีกหลายๆรายการเลยนะครับผมก็คัดพระให้แบบดูหลากหลายมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เต้ยชัยนาทมากๆนะครับนะขอบคุณครับนะแล้วก็อย่าลืมนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮียกล้าพาเช็คกันด้วยนะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปหน้าเราจะไปพบเจอกับพระอะไรก็ติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ก้าด้วยครับ